โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินจากช่องอาร์ต นิเคอิขั้นเทพนะครับผม คลิปนี้จะเป็นแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้ สองเจ็ดเจ็ดสอง เมื่อเช้าด้วยนะครับ เลขเหลือมาจริงๆครับ แล้วก็ถ้าใครรู้กดเลขคู่เลขคี่เด่นจากตัวเปิดนะครับ ก็จะได้สี่กับไอ้หกกับสองไปนะครับ โอเคครับ มาฟังวิเคราะห์กันนะครับสำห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 รับนี่บ่ายนะครับนี่บ่ายนี้เปิดเช้าหนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่ห้าสองอะไรหนึ่งสี่ห้าศูนย์แปดปิดหกหกสี่ หกหกสี่สองเจ็ดเปิดบ่ายผมได้หนึ่งสี่แปดนะครับใครได้ตัวอะไรผมไม่ทราบผมมั่นใจในตัวเปิดของผมครับหนึ่งหนึ่งนะครับก็เลขเหลือเหลือสามเก้านะครับสามเก้าโอเคจากที่ดูสถิติแล้วนี้บ่ายผมได้หกเก้าครับเด่นหกเก้าเด่นบ่ายหกเก้านะครับฝันหกครับจอครับศูนย์หกหนึ่งหกสามหกครับแล้วก็เจ็ดหกเก้าหกนะครับการเบิ้ลหกหกเก้าเก้าครับแล้วก็หลักร้อยนะครับหลักร้อยใส่เก้านะครับผมหลักร้อยใส่เก้าหลักร้อยใส่เก้าแถมตัวเจาะอีกหนึ่งตัวครับตัวแถมอย่าลืมนะครับตัวแถมกันไว้ก็ยังดีครับตัวแถมห้าศูนย์ศูนย์ห้าบนล่างนะครับผมนี่บ่ายจะประประมาณนี้นะครับนี่บ่ายจะประมาณนี้นี่บ่ายที่มีปัญหากันทุกอย่างมีปัญหากันคือการดูเปิดเปิดบ่ายเพราะแต่ละคนหรือแต่ละเว็บไม่เหมือนกันแต่ผมมั่นใจในตัวเปิดของผมซึ่งทำให้ผมได้คิดออกมาได้เด่นประมาณนี้ท่านใดมีเปิดตัวไหนก็คิดของท่านเองครับผมได้เปิดของผมตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับไอ้เรื่องเลขเหลือคืออะไรเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่างๆวันน่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวผมจะลงให้ทีว่าเลขเหลือคืออะไรประมาณนี้นะครับที่ผมบอกไว้เมื่อเช้าตามนี้นี่เมื่อเช้านี้บ่ายเหลือห้านะครับผมถ้าใครชอบตามชอบตามเลขเหลือนี้บ่ายเหลือห้ายังไม่มานะครับเมื่อเช้าเลขเหลือเจ็ดกับเลขเหลือจากวันวันศุกร์สองก็เลยมาเจ็ดสองมาคู่นะครับสำหรับเลขเหลืออย่าลืมนะครับถ้าท่านฟังทั้งฟังทั้งหมดทั้งคลิปท่านจะรู้วิธีการรู้รู้หลายๆแนวนะครับไม่ใช่แค่ดูแค่ผมวางเลขอะไรอะไรอะไรประมาณนั้นโอเคครับขอให้รวยนี่บ่ายนะครับเดี๋ยวจะมาเจอจีนบ่ายและห่างบ่ายนะครับผมขอให้รวยนี่บ่ายนะครับขารูดขาวิ่งจัดหกนะครับจอศูนย์หกหนึ่งหกสามหกเจ็ดหกเก้าหกนะครับนะครับการเบิ้ลหกหกเก้าเก้านะครับหลักร้อยใส่เก้านะครับแถมครับศูนย์ห้าห้าศูนย์ครับขอให้รวยนี่บ่ายครับอย่าลืมนะครับช่องผมเป็นเพียงแนวทางการวางเลขเท่านั้นนะครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับท่านพิจารณานะครับผมขอให้รวยนี่บ่ายนะครับเฮงๆรวยๆครับผม